Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้ววันอาทิตย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sunday Reflection หรือสะท้อนคิดวันอาทิตย์นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ เริ่มต้นจากการมาอัปเดต Personal OKR หรือการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคล แล้วก็ จะมาคุยกันเรื่องเบาๆนะเรื่องที่เป็นข้อคิดหรือว่าบางทีก็ไม่ใช่ข้อคิดก็เป็นเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังนะวันอาทิตย์ก็จะไม่ได้เน้นแบบสาระแบบ book review หรืออะไรมากมายนะครับ จะเป็น คล้ายๆเพื่อนคุยกันอะไรแบบนี้ โทนจะออกมาเป็นแบบนั้นมากกว่านะครับ เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายส่วนบุคคลเนาะต้องบอกว่าเข้าสู่ไตรมาสที่ 3 แล้วก็กำลังจะผ่านเดือนที่ 1 ของไตรมาสที่ 3 ก็คือจริงๆผ่านไปแล้วด้วยเนาะเดือนกรกฎาก็คือ 1 ใน 3 ของไตรมาสที่ 3 แล้ว ถ้านับเป็นปีนะกรกฎาก็คือ เดือนที่ 7 เข้าไปแล้วนะ จาก 12 เดือนก็ถือว่าเกินครึ่งมาแล้วนะครับ ผมตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ต้นปี จนตอนนี้มาถึงไตรมาสที่ 3 มาดูกันว่าอะไรที่ได้ตามเป้าอะไรที่ไม่ได้ตามเป้า ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของการตั้งเป้าแบบ OKR ซึ่งมันเน้นการตั้งเป้าที่ท้าทายนะครับ Objective ที่ 1 ได้ขอบคุณที่ได้เรียนรู้และพัฒนา Key Result 1.1 อ่านหนังสือสะสมตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายไตรมาสที่ 3 ให้ได้ 120 เล่ม สัปดาห์ที่ผ่านมาอ่านจบไปอีก 2 เล่มเป็น 98 ก็ยังถือว่าช้า ก็ไม่เป็นไร อ่านอยู่เรื่อยๆ อ่านอยู่ทุกวัน แต่ก็บางทีหนังสือเล่มหนาเล่มบางมันก็ไม่เท่ากัน ก็ไม่เป็นไร ผมไม่สนใจอยู่แล้วว่าอุ๊ย ตอนนี้อ่านช้าไปหน่อย เดี๋ยวไปหาเล่มบางๆ อ่านดีกว่า ผมหยิบอ่านทุกเล่มที่ผมอยากอ่าน ต่อให้มันหนา 400-500 หน้าตอนนี้ก็มีนะครับ ก็อ่านนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ายังช้าอยู่นะครับ ยังช้าอยู่ Objective ที่ 2 ได้ขอบคุณที่ได้แบ่งปันความรู้ Key Result 2.1 เขียนต้นฉบับหนังสือให้จบ 2 เล่ม ข่าวดีของผมนะ จบแล้วเล่ม 1 ส่งให้สำนักพิมพ์เรียบร้อย แต่ไม่ได้แปลว่าจะตีพิมพ์เลยนะ เขาก็ต้องมีคอมเมนต์มาหรือเปล่านะครับ โดยปกติจะมี เพราะฉะนั้นก็จบ 1 เล่ม คราวนี้อาจารย์ต่อเล่ม 2 เลยไหม เดี๋ยวขอนิดนึง เพราะว่ามันอีกเล่มหนึ่งที่ส่งไปสำนักพิมพ์อีกสำนักพิมพ์หนึ่งอ่ะ เขามีกลับมาให้แก้ ก็อยากให้แก้เสร็จภายในเดือนนี้ ก็เดี๋ยวแก้แล้วเขียนเพิ่มด้วยเนาะก็เดี๋ยวจะทำเล่มนั้นให้จบก่อนแล้วค่อยเขียนต้นฉบับใหม่อีกสักเล่มหนึ่งนะครับ Objective ที่ 3 ได้ขอบคุณที่มีสุขภาพดีนะครับ Key Result 3.1 ออกกำลังกายสะสมให้ได้ 120 ครั้ง สัปดาห์ที่ผ่านมาออกกำลังกายทุกวัน ก็เป็น 97 ครั้งแล้ว ถือว่าอันนี้ใกล้เคียงความจริงเหมือนกัน แต่ก็ยังช้านะ ยังช้าเพราะว่าในตั้งแต่ต้นปีมาก็มีบางช่วงก็ไม่ได้ออกนะครับ บางช่วงก็น้อย มีไปต่างประเทศอยู่นานพอสมควรเหมือนกัน เพราะนั้นก็ต้องมาตามเก็บนะ <laughs> ต้องเรียกว่าตามเก็บ Key Result 3.2 กินดีสะสม 90 วัน ก็เคยบอกแล้วกินดีคือ IF 16-8 หรือไม่ก็ ไม่กินน้ำตาล ไม่กินของหวานในวันนั้น สัปดาห์ที่ผ่านมาทำได้อีก 3 วันเป็น 50 วันนะครับ จริงๆบางทีมันสอดคล้องเหมือนกันนะ ผมออกกำลังกายตอนเย็นเป็นหลัก เพราะตอนเช้ามีภารกิจต้องทำนู่นนี่นั่น ก็วันไหนออกกำลังกายตอนเย็นบางทีก็ไม่ได้กิน ช่วงเย็นก็ทำ IF ได้สำเร็จ แต่ก็ไม่ได้ทุกวันนะ บางวันก็มีบ้างหลุดบ้างอะไรเงี้ย อันนี้ถือว่ายังช้าอยู่ แต่ก็ยังทำต่อไป Key Result 3.3 นอนดีสะสมให้ได้ 120 วัน เคยเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ว่าใช้แหวนในการวัด ตอนนี้สัปดาห์ที่ผ่านมานอนดีไปอีก 4 วัน มันเสียดายวันนึงเนี่ยลืมใส่แหวนเพราะเอาไปชาร์จ แล้วก็ลืมนะครับ ก็เลยไม่ได้นับวันนั้นก็ไม่รู้ว่านอนดีหรือเปล่า แต่ว่าก็ 4 วันต่อสัปดาห์ก็ถือว่า not bad อุ๊ย แล้วที่เหลือนอนไม่ดีหรือเปล่า ไม่นะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าว่าเรตติ้งของผมเนี่ย ไม่ใช่ของผมของแหวนเนี่ยนะ มันจะมี excellent good fair need attention excellent ก็ดีเลิศ good ก็ดี fair ก็คือพอใช้กลางๆ แล้วก็ need attention ก็คือไม่ค่อยดี ต้องมาดูใหม่นะครับ อะไรที่เป็น excellent และ good ผมถึงนับว่าเป็นนอนดี ถ้า fair ผมไม่นับนะ ถ้านับ fair เนี่ยได้เกือบทุกวัน need attention นี่น้อยมากนานๆครั้ง ส่วนใหญ่ need attention คือต้องเอาใจใส่หน่อยนะเนี่ย ส่วนใหญ่นอนน้อย แบบนอนนอนดึกแล้วอีกวันนึงต้องตื่นเช้าไปไหนอย่างเงี้ย ก็จะมีปัญหาเรื่องของการนอนนะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่จะบางทีก็เป็น good กับ fair ซะส่วนใหญ่ แต่ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเหมือนมี excellent อยู่สักครั้ง 2 ครั้งด้วยนะ ถือว่าดีทีเดียว โอเค อันนั้นเป็นการอัปเดต Personal OKR ซึ่งก็เคยพูดทุกสัปดาห์นะว่าที่มาอัปเดตเนี่ย หนึ่งคือเผื่อท่านอยากจะลองทำบ้าง แล้วก็มีคน feedback กลับมาว่าได้ทำเพราะว่าผมอัปเดตนี่แหละ 2 คนที่ทำไปแล้วก็อยากชวนอัปเดต คือท่านไม่จำเป็นต้องมีเป้าแบบเดียวกับผม เอาเป้าที่ท่านสนใจ แต่ การอัปเดตบ่อยๆ อย่างผมมาทำสัปดาห์ละครั้ง แล้วทำผ่านพอดแคสต์ด้วยเนี่ย มันท่านจะเห็นว่ามันมีความก้าวหน้าทุกอันเลยนะ ไม่มีอันไหนที่ไม่ได้ทำเลยนะในแต่ละสัปดาห์ เพราะว่ามันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจอะ อาจารย์ถ้าเกิดไม่ทำอาจารย์จะพูดไหมพูดครับ มันก็มีบางอันที่ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำผมก็พูดในอดีตก็เคยมี แต่ว่าช่วงนี้ทำทุกเรื่อง ที่มีการอัปเดตนะครับ อันที่ 3 คือบางคนบอกว่าไม่ได้ตั้งเป้าและไม่ได้สนใจเรื่องการอัปเดต แต่อยากฟังอาจารย์อัปเดตของอาจารย์เหมือนกับจะช่วยลุ้นเป็นกำลังใจให้อาจารย์สนุกดีอะไรเงี้ย อันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ก็ถือว่า มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันกันแล้วกันนะครับ part ที่ 2 วันนี้ มีเรื่องอยากจะมาชวนคุยเป็นเรื่องเบาๆนะครับ คือ เป็นเรื่องกีฬาในชีวิตผมแล้วกันนะ ที่อยากชวนคุยเพราะเดี๋ยวจะมีสรุปตอนท้ายให้ฟังครับ แต่ว่าเขียนไว้ใน Facebook ส่วนตัวนะครับ หลายคนอาจจะไม่ได้อ่านก็ได้ คือผมอะตั้งแต่เด็กๆละเป็นคนที่ชอบกีฬานะครับ ถามว่าผมชอบดูหรือผมชอบเล่น ส่วนใหญ่นะกีฬาส่วนใหญ่เลยเนี่ยทำทั้งคู่ที่ชอบนะ ผมดูกีฬาได้เกือบทุกประเภท มีบางกีฬาที่อาจจะไม่อินยอมรับเอากีฬาที่แบบคนดูเยอะๆแล้วกันนะ ส่วนใหญ่อินนะ แต่กีฬาที่แบบอาจจะดูไม่ค่อยรู้เรื่อง มากนัก พอไหวแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องมากนักคือเบสบอล ยอมรับว่าเบสบอลอาจจะไม่ได้อิน หรือถ้าเป็นอเมริกันเกมคือกีฬาของอเมริกาเนี่ยมันมีอยู่ 4 อย่างเนาะ อเมริกันฟุตบอลบาสเกตบอลเบสบอลแล้วก็น่าจะเป็นฮอกกี้มั้ง ฮอกกี้ก็ไม่ได้อินไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ ที่ชอบอเมริกันเกมก็อเมริกันฟุตบอลกับบาสเกตบอลอันนี้ชอบและดู ถามว่าอเมริกันฟุตบอลเล่นไหมไม่มีโอกาสเล่น แต่ถ้ามีก็อยากเล่น แต่เมืองไทยก็ โหให้ใส่ชุดเกราะเขามี flag football นะคือไม่ได้เอาชนกันหนักๆเงี้ยก็อยากเล่นอยู่นะ แต่ไม่รู้เขาเล่นกันที่ไหนนะครับ แต่ถ้าแบบอาจารย์มีนะ ตรงนั้นเขาเล่นกันทุกสัปดาห์ผมก็ไม่ได้อินขนาดที่จะต้องเดินทางไปเล่นขนาดนั้นอ่ะอันนี้พูดไว้ล่วงหน้าก่อน บาสเกตบอลเล่นบ้าง แต่นานๆทีก็ไม่ได้เป็นนักกีฬาอะไร กลับมาแล้วอาจารย์เล่นอะไรดูอะไรเป็นหลัก อันดับหนึ่งเลยนะ ซึ่ง ถ้านับตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยเนี่ยคือฟุตบอลครับ ฟุตบอลที่เรารู้จักกันเนี่ย แต่สมัยผมเด็กยังไม่มี English Premier League เขาเรียกเป็นบอลดิวิชั่น1บอลอังกฤษนี่แหละ อินมาก ตอนนั้นไม่ค่อยมีให้ดู เพราะสมัยผมเด็กๆอะ่ะถ่ายทอดก็นู่นนัดชิง FA ครับปีละครั้ง นอกนั้นไม่ได้ดูถ่ายทอดแล้วครับ ฟุตบอลนะแต่วันเสาร์เนี่ยกว่าจะรู้ผลคือเช้าวันจันทร์ เพราะซื้อนิตยสาร Star Soccer ต่อมามีหนังสือพิมพ์สยามกีฬาจะเร็วหน่อย เช้าวันอาทิตย์เตะคืนวันเสาร์ใช่ไหม เช้าวันอาทิตย์มันจะมีคล้ายๆ ไม่ใช่เป็นพิมพ์สวยๆด้วยนะ เป็นลายมือคนเขียนจำได้เลย ต่อมามีหนังสือ Star Soccer เป็นไอ้ฉบับหนังสือพิมพ์ออกมา ก็ เร็วนิดหนึ่งคือเตะคืนวันเสาร์ก็ เช้าอีกวันก็รู้ผลละ แต่ก็ช่วงนั้นก็เริ่มมีถ่ายทอดเยอะขึ้นละ ก็เริ่มดูถ่ายทอดอะไรเงี้ย ก็ มีทั้ง แน่นอนดูเนาะเล่นเนี่ย เล่นตั้งแต่ประถมแล้วฟุตบอล มาเล่นหนักๆจริงๆมัธยมก็อยู่โรงเรียนสวนกุหลาบด้วยคนก็ชอบที่จะ อยากเล่นฟุตบอลอยู่แล้วนะครับเป็นโรงเรียนชายล้วนเนาะ เคยมีความฝัน เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าอยากที่จะไป เตะฟุตบอลอาชีพที่อังกฤษ แต่ก็เป็นความฝันแบบเด็กๆอะเนาะ แต่ก็ฝันมันก็ค่อยๆลดลงเพราะว่า เอาง่ายๆไม่ต้องอะไรฮะไปคัดตัวโรงเรียนสวนกุหลาบก็ไม่ติดครับ ก็เราไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะก็รู้ตัวเองแหละว่าเฮ้ยโหขนาดบอลโรงเรียนยังไม่ติดเลยคุณจะไปเตะบอลอาชีพอังกฤษอะไรเงี้ยหรือต่อให้ติดอ่ะผมว่ามันก็ยังห่างไกลเนาะแล้วสมัยผมอะบอลอาชีพในไทยก็ยังไม่มีเพราะนั้นก็ จริงๆก็คิดถูกแล้วแหละ <laughs> จริงๆผมชอบเตะฟุตบอลเล่นกับเพื่อนมากกว่าที่จะชอบซ้อมฟุตบอลแบบเหมือนนักกีฬาอาชีพอย่างนั้นนะมันคงไม่ชอบหรอก ฟุตบอลยังติดตัวมาจนถึงมัธยมปลายจนกระทั่งเข้ามหาวิทยาลัย ยังเล่นอยู่ จนถึง เรียนจบ พอเรียนจบก็เข้าไปที่ทำงานก็ ยังมีเตะบอลให้กับบริษัท อยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้เยอะแล้วล่ะ นานๆทีมันมีทัวร์นาเมนต์รวมตัวกันไปเตะอะไรเงี้ยก็ยังมีความฟิตระดับหนึ่ง เริ่มเลิกเตะไปตั้งแต่ เรียนปริญญาเอก ปริญญาเอกก็ยังเตะอยู่กับเพื่อนอยู่บ้างเนาะ ปริญญาโทปริญญาเอกยังมีเตะอยู่บ้าง ผมว่าเอาหลักๆคือตั้งแต่มีลูกดีกว่า อันนั้นน่ะเลิกละ ก็เลข3ขึ้นเนี่ยก็เลิกแหละ คำว่าเลิกคือยังมีเพื่อนนัดกันอยู่เนี่ย เดือนที่ผ่านมาเพิ่งไปเตะกับเพื่อนเลยแต่ว่ามันไม่ได้เตะแบบบ่อยแล้วไงปีละครั้งอะไรเงี้ย2ปีครั้งอะไรเงี้ยคืออย่าเรียกว่าผมเตะบอลเลย คราวนี้เวลาชอบเล่นฟุตบอลเนี่ยเคยเข้าแข่งไหม ถ้าจำไม่ผิดนะแข่งเล็กๆแบบธรรมดาธรรมดาเช่น ฟุตบอลรูหนูไม่รู้เด็กรุ่นนี้รู้จักหรือเปล่าเนาะก็แบบเตะในสนามบาสอะไรเงี้ย เป็นการแข่งขันภายในโรงเรียน ธรรมดาก็ไม่ได้แชมป์อะไรครับก็เล่นสนุกสนานกันไปสมัครเข้าแข่งขันแล้วก็เตะกับเพื่อนกับรุ่นพี่กับอะไรเงี้ย เรียนตอนอยู่ที่เมืองนอก เคยไปแข่งแบบกีฬาในมหาวิทยาลัยเขาอะ ก็ไม่ได้อะไรมันแพ้ด้วยซ้ำมั้งครับ แล้วก็ เนี่ยบอลคล้ายๆบอลกระชับมิตรมากกว่า ไม่ได้ไปอะไรไกลไม่เคยแข่งขันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นอะไรอย่างนั้นเลยอันนั้นคือกีฬาแรกนะ กีฬาที่2คือปิงปองหรือ table tennis กีฬานี้เป็นกีฬาฮิตที่ผมชอบมากตั้งแต่ตอนเรียนประถม สมัยประถมโต๊ะปิงปองก็ไม่ได้เป็นโต๊ะปิงปองมาตรฐานนะครับ เป็นโต๊ะคล้ายๆโต๊ะอาหาร แล้วก็เน็ตก็แบบ เอามาตั้ง กับโต๊ะอาหารแล้วก็ตีกันน่ะ แต่เป็นอะไรที่มันมากสำหรับเด็กนะ แล้วก็เล่นกันเป็นเรื่องเป็นราว เข้ามัธยมเนี่ยเริ่มไม่ค่อยได้เล่นเยอะเท่าประถม แต่ก็มีวิชาปิงปอง ก็เรียนก็ชอบยังคงชอบ แต่ก็ไม่เคยเข้าแข่ง จบมัธยมตอนนั้นเน็ตโน้ตไปนิดนึงที่บ้านคุณพ่อซื้อโต๊ะปิงปองมาด้วยนะ ก็เคยตีคุณพ่ออะไรเงี้ย คุณพ่อก็ตีดีเหมือนกัน ก็เรียนรู้จากคุณพ่อด้วย จบมัธยมไปเข้ามหาวิทยาลัยตีลดลง แทบไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้ตีเท่าไหร่ มาเริ่มที่กลับมาตีอีกทีตอนไปเรียนโทต่างประเทศ ตอนนั้นก็มันไม่มีอะไรฮะ ก็เมืองผมที่เรียนมันเป็นเมืองเล็กๆ อยู่ Oregon State University นะ เป็นเมืองเล็กๆ ก็ ไม่รู้ทำอะไรก็เล่นกีฬาเนี่ย ก็เล่นปิงปองส่วนหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้บ่อยมากนะ แต่เคยเข้าแข่ง ต้องเรียกว่าปิงปองก็เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่ได้มีโอกาสเข้าแข่ง กีฬาภายในมหาวิทยาลัยใน Oregon State ก็สมัครเข้าแข่ง แล้วก็ผ่านทุกรอบมาเรื่อยๆ จนถึงรอบชิงเนาะ ซึ่งก็แบบเซอร์ไพรส์ตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ชิงเจอคนจีนซึ่งแบบเหมือนตัวเก่งอะ่ะ มีคนบอกว่าคนนี้ตัวเขตนะแบบเก่งมากอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ชนะคนอื่นมาตลอดไง จนมาเจอผมนะ เกมแรกผมชนะเขาแบบเขาใช้ภาษาอังกฤษพวกแน่นอนเขาไปเรียนที่อเมริกาพูดภาษาอังกฤษได้เขาบอก interesting นะ คือแบบไม่น่าเชื่อพูดกึ่งๆมันไม่น่าเชื่อนะว่าเขาจะแพ้อะไรเงี้ย ก็สูสีแต่ผมแพ้นะสุดท้ายแพ้ 2-1 ได้เหรียญเงิน อันนั้นก็เป็นการแข่งขันปิงปองจบ ที่เมืองนอกมาก็ เล่นประปรายละไม่ได้เล่นเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ กีฬาที่ 3 แน่นอนเป็นกีฬาที่ผมก็เริ่มเรียกว่าเริ่มเล่นจริงจังก็มัธยมนะคือแบดมินตัน เป็นอีกกีฬาหนึ่งที่ชื่นชอบนะ แบดมินตันเนี่ยมาเล่นมัธยม แต่ก็ยังไม่ได้แบบถึงกับไปเล่นแบบจริงจังอะไรมากมายมีเรียนด้วยนะครับ ตอนมัธยมมีเรียนแบดมินตันด้วย เข้ามหาวิทยาลัยเคยลงเรียนวิชาแบดมินตันก็เล่นกับเพื่อนอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้บ่อย มาบ่อยจริงๆเนี่ยแบดมินตันน่าจะตอนทำงานครั้งแรกก่อนไปเมืองนอก ตอนนั้นก็ไปอยู่ชมรมแบดของบริษัทนะครับ ก็เคยไปแข่งกระชับมิตร กับคนนู้นคนนี้ แล้วก็พอไปเรียนเมืองนอกที่ Oregon State เนี่ยก็ไปแข่งแบด พร้อมๆกับตอนแข่งปิงปองอ่ะ แต่แข่งแบดนี่ตกรอบรองมั้งแพ้เดนมาร์กกันจำได้นะแพ้เดนมาร์ก แล้วก็ไม่ได้เข้าชิงนะครับ แต่ก็ชอบนะครับ แต่ตอนนั้นตีเดี่ยว คือไม่ได้ตีคู่ แต่พอตอนหลังๆก็มาตีคู่นะ กลับมาทำงานก็ตีแบดแล้วก็ตีแบดกับเพื่อนที่ MBA ธรรมศาสตร์ แล้วก็มีลูกก็หายไปนะช่วงมีลูกไม่ได้ออกกำลังกายเลย ตอนนั้นก็เลิกเล่นแบดไป นานมากนะแบดเนี่ยกลับมาเริ่มฮิตประมาณสัก 5 ปีที่ผ่านมาเอง ตีกับเพื่อนๆที่ทำงานเนี่ย ตอนนี้ยังตีอยู่ แบดก็ยังตีอยู่ทุกอาทิตย์อาทิตย์ละแต่ก่อนอาทิตย์ละ 2 ครั้งเดี๋ยวนี้อาทิตย์ละ 1 ครั้งนะครับ กีฬาสุดท้ายที่อยากแชร์คือพิกเกิลบอล ประวัติศาสตร์ไม่นานครับเพราะว่าเพิ่งมาตีเดือนกันยายนปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดยังไม่ถึงปีเลยครับ แต่เป็นกีฬาที่ผมเล่น เยอะที่สุดในตอนนี้แล้วผมคิดว่าน่าจะสูสีกับตอนที่ผมเตะฟุตบอลกับเพื่อนสมัยมัธยมเลยตอนนั้นเตะฟุตบอลกับเพื่อนสมัยมัธยมในเกือบทุกวัน ตอนนี้ผมเล่นพิกเกิลบอลเกือบทุกวันเว้นเอาจริงๆถ้าจะเว้นจริงๆเนี่ยอาจจะมีวันเสาร์วันเดียวด้วย นอกนั้นส่วนใหญ่นะถ้าไม่ติดอะไรเนี่ยส่วนใหญ่เกือบทุกวัน วันอาทิตย์ก็เล่นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เล่นหมดเลย จะเว้นวันเสาร์วันเดียว ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กๆเคยอาจจะ อยากตีเทนนิสแล้วมันรู้สึกว่าตียากหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมตีได้บ้างนะผมไม่ได้ถึงกับตีไม่เป็นเลยแหละตีโดนลูกอะเทนนิสอะแต่ว่า ไม่ได้ตีดีหรอก แล้วรู้สึกว่ามันตียากต้องให้คนสอนอะเคยไปเรียนด้วยนะครับเทนนิสแต่ก็ไม่รุ่งไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็เลยมีความคิดตั้งแต่เด็กๆว่าแหมมันน่าจะมีอะไรที่มันตีคล้ายๆเทนนิสแต่ว่ามันไม่หนักเท่าเทนนิสนะแต่ตอนนั้นยังไม่รู้จักพิกเกิลบอลนะครับ เราไม่มีใครพูดถึงในประเทศไทย มาถึงตอนนี้ก็เลยมีโอกาสได้ตี แล้วก็ติดใจ อย่างที่บอกอ่ะ5วัน 5-6 วันต่อสัปดาห์ก็เป็นกีฬาที่เล่นบ่อยมากบ่อยมากจนถึงปัจจุบันนะ ก็ชอบคราวนี้พอตีไปสักพักหนึ่งก็มีคนชอบชวนไปแข่งก็คนนั้นก็แข่งคนนี้ก็แข่งคนนู้นก็แข่งแต่ด้วยภารกิจผมอะ ผมจะหาวันยาวๆที่แบบไปแข่งอะมันไม่ค่อยมีหรอก แต่สุดท้ายเนี่ยก็มีพี่เขาก็ชวนว่าไปแข่งกันเถอะไปแข่งเถอะ ก็เลยตกปากรับคำแล้วก็สมัครไปแล้วเรียบร้อย เป็นรายการใหญ่พอสมควร <laughs> ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ได้หวังแชมป์อยู่แล้วครับ ทุกครั้งที่ไปแข่งเนี่ยก็อยากได้ประสบการณ์เนาะ แล้วผมเป็นคนชอบกีฬาก็ enjoy คราวนี้แข่งเดี่ยวไม่ไหวแล้วด้วยอายุที่ เรามีค่อนข้างเยอะเนี่ย เขามีรุ่นนะครับก็ผมไม่ได้ไปแข่งกับเด็กๆนะรุ่นเนี่ยมันก็ไปแข่งลงรุ่น50บวกนะ50บวกแล้วก็ต้องแข่งคู่ปัญหาคือจะหา partner ใครดีอะไรเงี้ยจริงๆก็เริ่มรู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนที่อายุ50บวกด้วยกันเนี่ย แต่บังเอิญจะพลัดจะผลูนะผมไม่ตีเทนนิสโทษทีครับพิกเกิลบอลกับ คนคนนึงในคอร์ตนึงเขาเป็นคนเวียดนามเขาก็ชอบตีพิกเกิลบอล เขาก็เลยชวนเป็นคู่แข่งเขาหมายถึงเป็นคู่ไปแข่งด้วยกัน ก็ตกปากรับคำเขาไปแล้วว่าโอเคไปแข่งเขาก็ได้แต่ว่าความมันยังไม่จบแค่นั้นคือคนเวียดนามคนนี้ พูดภาษาไทยไม่ได้และพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ส่วนผมพูดภาษาเวียดนามไม่ได้ แล้วอาจารย์เขาชวนอาจารย์ยังไง Google Translate นะครับ <laughs> เขาพิมพ์แล้วก็เปิดเสียงให้ผมฟัง แล้วผมก็ต้องพิมพ์แล้วก็ตอบเขาเป็นภาษาเวียดนามอะไรเงี้ย Translate ไป Translate มา ซึ่งแน่นอนการแข่งขันคู่กับคู่เราโดยที่เราสื่อสารกันไม่ได้เนี่ย คงยากอะ่ะ เพราะว่าจะแบบแหมจะเอา Google Translate ไประหว่างแข่งมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ลองดูครับสนุกสนุกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์เนาะแล้วก็ดันไปลงแข่งที่ผมว่ารายการมันก็ใหญ่พอควรนะผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันใหญ่เล็กยังไงอะ่ะ ปกติเขาลงแข่งก็จะมี beginner intermediate advanced open ใช่ไหม open นี่คือเปิดว่าใครแข่งก็ได้นะ open นี่จะโหดสุด เพราะว่ามันไม่จำกัดฝีมือเลย แต่รายการที่ผมแข่งอ่ะมันไม่มี beginner และไม่มี intermediate ด้วย มันเปิดมา advanced แล้วก็ open เลย ก็แน่นอนก็ลงได้ advanced แหละ ก็ลง advanced ใหม่ ไปดูชื่อคนสมัครไปลงมีแต่ฝรั่งนั่นเลย <laughs> คือก็หาเรื่องมากเอาตรงๆหาเรื่องมาก แต่ไม่เป็นไรครับ ต่อให้แพ้เกมศูนย์ก็ได้ประสบการณ์อยู่ดีอ่ะ ก็แน่นอนเราก็เล่นเราก็ต้องพยายามเล่นแหละ เราก็แข่งกับคู่แข่งเราเราจะมาตีเละเทะไม่ได้ เราก็ต้องตั้งใจเล่นเนาะคู่แข่งหมายถึงว่า partner เราอะใช้คำว่า partner แล้วกันเนาะเขาก็คงอาจจะอยากเล่นให้ได้ดีด้วยแหละ เราก็พยายามจะไม่เป็นตัวถ่วงเขาแล้วกันเนาะแต่ก็เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้สบายๆชวนคุยเรื่องกีฬาในชีวิตของผมแล้วกันเนาะ โอเค แล้ว เอาเป็นว่าวันนี้แค่นี้นะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.